สวัสดีทุกท่านครับสำหรับคลิปผลิตภัณฑ์คลิปนี้ครับผมจะขอพาทุกท่านครับมารู้จักกับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสุดยอดผลไม้ G3 ครับแต่ก่อนที่จะพาทุกท่านไปรู้จักกับ G3 ผมขอพาทุกท่านมารู้จักกับคำสองคำนี้กันก่อนครับนั่นคือคำว่าอนุมูลอิสระและสารต้านอนุมูลอิสระครับ สำหรับอนุมูลอิสระครับคือตัวร้ายครับที่พร้อมจะมาทำร้ายร่างกายของเราครับที่จะมาทำลายเซลล์ของเราทำให้เซลล์เสื่อมเร็วเกิดเป็นโรคชราภาวะแก่ก่อนวัยและยังเป็นสาเหตุของโรคเรื้อรังต่างๆอย่างมากมายนั่นเองซึ่งอนุมูลอิสระนั้นก็มาจาก2แหล่งใหญ่ๆครับนั่นคือจากการใช้พลังงานในร่างกายของเราและจากภาวะแวดล้อมรอบตัวเรานั่นเองครับจากรอบตัวเราก่อนจากภายนอกก่อนครับนั่นคืออนุมูลอิสระจากฝุ่นควันบุหรี่ควันรถยนต์สารเคมีโลหะหนักและรังสีจาก เครื่องมือเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆและจากการใช้พลังงานของร่างกายครับก็คือเกิดได้ตั้งแต่การคิดนั่นก็คือความเครียดครับการรับประทานอาหารเกิดการย่อยอาหารก็เกิดอนุมูลอิสระเช่นเดียวกันหรือการใช้พลังงานส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งหรือแม้แต่การที่หัวใจเต้นและหายใจร่างกายก็ใช้พลังงานแล้วก็เกิดอนุมูลอิสระมาทำร้ายร่างกายแล้วล่ะครับ ซึ่งครับการที่เราจะเลี่ยงอนุมูลอิสระนั้นคงเป็นไปได้ยากเพราะเราต้องหายใจและหัวใจเต้นทุกวินาทีเพราะฉะนั้นวิธีที่จะทำให้เรา ถูกทำร้ายจากอนุมูลอิสระน้อยลงนั่นก็คือการเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระให้กับร่างกายนั่นเองครับ ซึ่งในวิถีชีวิตประจำวันครับของคนปัจจุบันนี้ครับที่มีความเครียดสะสมพักผ่อนน้อยและยังต้องเจอกับฝุ่นควันมากมายครับจึงทำให้การได้รับสารต้านอนุมูลอิสระจากอาหารทั่วๆไปนั้นคงจะไม่เพียงพออาหารเสริมครับจึงเป็นทางเลือกที่ดีอีกหนึ่งทางเลยที่จะทำให้ทุกท่านครับได้รับสารต้านอนุมูลอิสระที่เพียงพอครับและผมขอยกตัวอย่างครับสารต้านอนุมูลอิสระให้ทุกท่านรู้จักกันสัก4ชนิดนะครับในวันนี้นั่นก็คือตัวแรกเลยครับเบต้าแคโรทีนและซีแซนทีนครับซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่โดดเด่นในการดูแลสุขภาพดวงตาไลโคปีนครับสารต้านอนุมูลอิสระที่โดดเด่นในการดูแลสุขภาพต่อมลูกหมากวิตามินซีครับสารต้านอนุมูลอิสระที่โดดเด่นในการต้านอนุมูลอิสระในส่วนที่เป็นน้ำของร่างกายและช่วยส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันและวิตามิน E ครับสารต้านอนุมูลอิสระที่โดดเด่นในส่วนที่เป็นไขมันของร่างกายแล้วก็ช่วยดูแลผิวพรรณให้กับร่างกายด้วยครับ รู้จักอนุมูลอิสระและสารต้านอนุมูลอิสระกันไปแล้วครับคราวนี้มารู้จักกับผลิตภัณฑ์ของเรากันเลยนั่นคือเครื่องดื่มสุดยอดผลไม้ G3 ครับเครื่องดื่มที่รวมเอาวัตถุดิบเป็น4สุดยอดผลไม้ที่เป็นสมุนไพรจีนหายากเข้าด้วยกันที่ให้สารต้านอนุมูลอิสระเข้มข้นกว่าผลไม้ทั่วไป 10-70 เท่าเลยทีเดียวครับโดย4สุดยอดผลไม้นั้นก็ได้แก่ผลแก๊กผลไชนีสไลเซียมผลซีรีและผลสับปะรดไซบีเรียนหรือซีบัคทอนนั่นเองซึ่งทั้ง4ผลไม้นี้ครับนอกจากจะให้สารต้านอนุมูลอิสระเข้มข้นกว่าผลไม้ทั่วไป 10-70 เท่าแล้วยังอุดมด้วยสารอาหารมากกว่า170 ชนิดครับ และหากเปรียบเทียบครับสารต้านอนุมูลอิสระ จาก 4 สุดยอดผลไม้นี้กับผลไม้ทั่วๆไปต้องบอกเลยว่าผลแก๊กหรือผลฟักข้าวครับให้สารไลโคปีนที่สูงกว่ามะเขือเทศ 70 เท่า และให้สารเบต้าแคโรทีนครับที่สูงกว่าแครอทถึง 10 เท่า เทียบในน้ำหนักที่เท่าๆกันนะครับและผล Chinese Lycium ครับก็ให้สารซีแซนทีนที่สูงกว่าข้าวโพดถึง 40 เท่า ย้ำนะครับว่าซีแซนทีนสูงกว่าข้าวโพด 40 เท่า แต่ครับไม่มีในส่วนของแป้งเหมือนข้าวโพดนะครับข้าวโพดมีแป้งแต่ Chinese Lycium ตรงนี้เราวัดที่ซีแซนทีนหรือสารต้านอนุมูลอิสระครับที่สูงกว่าข้าวโพดถึง 40 เท่าเลย และผลซีรีส์ครับที่ให้สารวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง 60 เท่า และผลซีบัคทอนหรือสับปะรดไซบีเรียนที่อุดมไปด้วยวิตามินอ e และสารต้านอนุมูลอิสระอีกมากมายครับ และในผลแก๊กครับยังมีแคโรทีนอยด์พิเศษอีกหนึ่งชนิดที่เรียกว่าไลโปแคโรทีนอีกด้วย ซึ่งไลโปแคโรทีนนี้ครับถือว่าเป็นเทคโนโลยีนาโนธรรมชาติครับที่จะช่วยทำให้การดูดซึมสารต้านอนุมูลอิสระทุกชนิดใน G3 นั้นสูงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เพราะได้ยินคำว่านาโนนั่นแปลว่าขนาดที่เล็กมากๆ จึงส่งผลให้ดูดซึมได้ดีมากๆครับเพราะฉะนั้นหากท่านนึกถึงเครื่องดื่มสุดยอดผลไม้ที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยดื่มได้ตั้งแต่เด็กอายุ 9 เดือนขึ้นไปจนถึงผู้สูงอายุครับและยังให้สารต้านอนุมูลอิสระระดับนาโนอีกด้วย ขอให้ท่านนึกถึงเครื่องดื่มสุดยอดผลไม้ G3 เลยครับ